ยลโฉมนาฬิกาหรู Made in Cambodia ที่ฮุน เซ็นเตรียมมอบให้ผู้นำชาติอาเซียน แฟนเพจของนายกรัฐมนตรีกัมพูชานายฮุน เซ็นโพสต์รูปนาฬิกาข้อมือสุดหรูที่ผลิตในประเทศกัมพูชาเมื่อวันจันทร์ เจ็ด พฤศจิกายน นาฬิกาเหล่านี้นายฮุน เซ็นจะมอบให้กับผู้นำประเทศต่างๆที่มาร่วมประชุมสุดยอดสมาชิกสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม พฤศจิกายนที่กรุงพนมเปญนาฬิกาดังกล่าวมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เรือนใช้กลไกที่มีชื่อว่าตูบิยงเพื่อให้เดินได้อย่างแม่นยำที่สุดส่วนที่หน้าปัดมีการสลักข้อความว่า ASEAN Cambodia สองพันยี่สิบสอง ส่วนวงรอบตัวเรือนสลักคำว่า Made in Cambodia ส่วนที่สายนาฬิกาก็สลักข้อความว่า ASEAN Cambodia สองพันยี่สิบสอง เช่นกันนายแกเบรียลตันโฆษกของแบรนด์นาฬิกากัมพูชา Prince Horology ที่ผลิตนาฬิกาหรูแก่ผู้นำชาติต่างๆที่มาร่วมประชุมครั้งนี้ให้สัมภาษณ์แก่สำนักข่าว เอ เอฟ พี ว่านาฬิกาดังกล่าวนอกจากตกแต่งได้อย่างสวยงามแล้วที่ตัวเรือนยังฝังทับทิมสังเคราะห์ด้วยโดยใช้เวลาออกแบบและประกอบในกัมพูชาใช้เวลานานกว่า สิบแปด เดือนแต่โฆษกของ Prince Horology รายนี้เขาไม่เปิดเผยราคาของนาฬิกาหรูดังกล่าว